คลินิกเอกชนหาดใหญ่ก็เปิดบริการตรวจ ATK ฟรีแก่ประชาชนกลุ่มเสี่ยงตามนโยบายของสปสช.ครับ จังหวัดสงขลายังคงพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยทาง Healthcare คลินิกเวชกรรมหาดใหญ่ซึ่งเป็นคลินิกเอกชนครับร่วมกับภาครัฐเปิดบริการตรวจหาเชื้อเชิงรุกแบบ ATK ให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงฟรีตามนโยบายของสปสช.คือต้องการให้ประชาชนมีสิทธิ์เข้าถึงการตรวจหาเชื้อและเข้าสู่ระบบการรักษาทุกครัวเรือนพร้อมออกใบรับรองแพทย์ยืนยันผลในแอปพลิเคชันหมอพร้อมครับ
ด้านนางสาวจารุมนผลงามครับแพทย์ประจำคลินิกเปิดเผยว่าหลังยอดผู้ติดเชื้อในจังหวัดสงขลามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทางคลินิกจึงตัดสินใจเปิดจุดบริการตรวจ ATK ฟรีให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงหรือตรวจก่อนจะทำหัตถการเพื่อเพิ่มช่องทางให้กับประชาชนหากตรวจพบก็จะได้เข้าสู่ระบบการรักษาได้ทันทีที่ผ่านมาการตรวจแต่ละวันประมาณ200คนก็จะพบผู้ป่วยที่เป็นยอดผู้ติดเชื้อประมาณ 25-30% ซึ่งหากพบการติดเชื้อทางคลินิกก็จะส่งรายชื่อให้กับทางสาธารณสุขอำเภอจากนั้นก็จะดำเนินการส่งรายชื่อต่อไปยังโรงพยาบาลหน่วยแพทย์และก็รพสต.ใกล้บ้านครับ
ก็คือวันหนึ่งเราจะตรวจประมาณ 200 คนค่ะ
200 คน 200 คนนะก็เจอประมาณ
ก็จะ
50-60 คนต่อวันตอนนี้นะฮะ
ค่ะ คนไทยทุกคนสามารถมาตรวจได้หมายถึง ATK นะคะ จะตรวจฟรีก็คือมีความเสี่ยงเมื่อมีความเสี่ยงเนาะ มีอาการหรือสัมผัสกลุ่มเสี่ยงหรืออะไรเงี้ยค่ะ นี่สองก็คือการตรวจก่อนทำหัตถการต่างๆค่ะ ก่อนที่หมอจะทำหัตถการเนาะ อย่างที่3ก็คือถ้าเกิดว่าเข้ามารักษาแล้วหมอรู้สึกว่า มันเข้าข่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะให้ตรวจ อยากบอกทุกคนว่า ไม่ต้องกลัวเรื่องการตรวจว่าจะเป็นโรคหรือไงค่ะ ให้ออกมาตรวจถ้ามีอาการหรือว่ามีความเสี่ยง เพราะว่าจะได้รักษาได้ทันท่วงทีค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเอง ปฏิบัติตามการควบคุมโรคนะคะ รักษาระยะห่าง ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด-19 ค่ะ
สำหรับการเข้าใช้บริการตรวจ ATK นั้นนะครับทางคลินิกก็จะเปิดให้บริการวันละ 200 คิวทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาผู้ที่จะเข้าใช้บริการต้องจองคิวก่อน 1 วันผ่านเพจ Facebook Healthcare คลินิกเวชกรรมเวลา 13 นาฬิกานะครับและนำบัตรประชาชนมายื่นในวันตรวจนอกจากนี้ทางคลินิกยังมีบริการรักษาโรคหัวใจโรคความดันโรคเบาหวานรวมถึงโรคทั่วไปอื่นๆด้วยโดยสามารถรักษาได้ฟรีตามสิทธิ์บัตรทองครับ